ในบัตรนะครับก็เป็นยศตำรวจตรี
ครับ โอ้โหเป็นตำรวจด้วยแต่เมาด้วย
นะครับ ใช่ครับก็พอพี่เดินไปว่าน้องเบิร์น้องยอมรับผิดแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงบันทึกประจำวันไม่ได้ปุ๊บร้อยเวรก็ตวาดพี่เลย เอ้าแล้วคู่กรณีไม่อยู่พี่ถูกด่าเลยจากที่พี่ถูกอยู่ตลอดก่อนหน้านี้น้องเขาอ้อนวอนพี่พี่ก็เอ็นดูเพราะว่าเขาเมาถ้าพี่เอาเรื่องนั้นก็คือเป่าติดอยู่แล้ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมนะครับคือวันนี้เนี่ยนายมะขามออกมานอกสถานที่กะว่าจะมานั่งคุยกับพี่ท่านหนึ่งนิดนึงแต่ปรากฏว่าพี่เปรมนะครับคนนี้เขามีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าเป็นประสบการณ์อุทาหรณ์ของเขาเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุมาผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากเลยนะพี่เปรมเนาะ
ครับผม
เคสของพี่เนี่ยยังไงก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังเพราะว่ามีประโยชน์มากจริงๆเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกเราจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบนะพี่เปรม
ครับ
โอเคก่อนอื่นถามพี่เปรมหน่อยพี่เปรมเป็นมาไงทำงานอะไรตอนนี้
อ๋อพี่เป็นครูสอนว่ายน้ำอยู่ครับอยู่ที่ในหาดใหญ่เนี่ยครับก็สอนทุกสระเลยครับตอนนี้ก็เป็นครูสอนว่ายน้ำแล้วก็ทำหอพักอยู่ครับ
ที่ไหนพี่
ครับผม
แต่ช่วงนี้โควิดมีผลเยอะไหม
ช่วงนี้สระปิด มีผลมากครับ
โอ้โหอ่ะโอเคเข้าเรื่องอะไรกันถามพี่เปรมหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เราเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่เราดิเป็นรุ่นน้องของเราใช่ไหมเรื่องราวเป็นยังไงพี่
คือเริ่มต้นก็คือว่าพี่ครับไปบ้านรุ่นน้องกลางคืนแล้วเห็นตำรวจตั้งด่านอยู่เยอะเลย
ครับ
แล้วก็พอไปถึงใช่ไหมครับก็มีรุ่นเพื่อนของรุ่นน้องคนนึงจะออกไปข้างนอกแล้วรถเขาแต่งพี่ก็บอกว่าน้องใช้รถพี่ก็ได้เพราะว่าน้องออกไปโดนจับแน่เขาออกไปซื้อบุหรี่ถ้าจะไม่ผิดนะก็พอเขาเอาไปก็นานครับ
ครับ
พี่ก็ว่าเกิดอะไรขึ้นปั๊บกลับมาก็บอกพี่ว่ารถชนพอรถชนปุ๊บเขาบอกว่าผมขับอยู่ดีเขาออกมาชนคือคู่กรณียอมรับผิดใช่ไหมครับพี่ก็ไปที่เกิดเหตุเลยพอไปก็ไปเจอคู่กรณีครับมีสภาพเมานะครับทุกคนรู้หมดเลยเมาว่าเหม็นเหล้าหมดเลยแต่ว่ายังมีสติยังพูดเจจาได้ก็ไปถึงก็ขอโทษพี่ไม่หยุดเลยพี่ก็ขอดูบัตรอะไรนะครับก็มาถ่ายบัตรในบัตรนะครับก็เป็นยศถ้าจะไม่ผิดร้อยตำรวจตรี
ครับ ครับ โอ้โหเป็นตำรวจด้วยแต่เมาด้วย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เขาขอร้องพี่พี่ก็คิดแล้วว่าตำรวจแน่นอนก็พูดจาดีอะไรดีพี่ก็ให้อภัยได้เพราะว่าเขาบอกว่ารถเขามีประกันเนี่ยซ่อมยอมรับทุกอย่างพี่จะเรียกร้องอะไรก็ได้เพราะว่าเขาผิดเต็มๆ
ครับ โอ้ยสบายแล้วแบบนี้แบบเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเขาก็ยอมรับแล้วสบายแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเป็นไงต่อพี่
พอหลังจากนั้นก็ตำรวจมาครับรถหมวกสีทองครับแต่พอมาถึงก็ตำรวจสองท่านนี้ดีนะครับก็คือเขาก็เห็นว่าเมาพอเมาเสร็จเขาก็ไม่ค่อยพอใจแบบว่าเขาชักบัตรมาดูเขาเป็นตำรวจที่ไหนอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็ โอเคโอเคยอมรับผิดก็เขาก็ไปแต่ว่าก็ดูออกว่าเขาก็คงไม่พอใจเขาเป็นตำรวจเหมือนกันไง
อืม อ่า
พอรักประกันมาครับ
อืม
ประกันมาถึงก็รุ่นน้องพี่ก็เจ็บใช่ไหมครับให้ไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่าฝั่งนี้ยอมรับผิดแล้ว
ประกันนี่หมายถึงว่าประกันของคู่กรณี
ฝั่งเขาใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ใช้พรบรถเรา
อ่าโอเค
คราวนี้ใช้พรบรถเราคราวนี้พี่ก็ได้ความรู้ใหม่นะ
ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือว่ารถทุกคนมีประกัน
อืม
ทุกคันนะครับเราสามารถใช้ประกันรถนั้นได้เคสละ 30,000 แต่เราต้องไปแจ้งความก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกรณีของพี่เข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เลยครับเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพครับตอนนั้นพี่ก็เป็นคนไปแจ้งความไปทำอะไรหมดก็รุ่นน้องอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเดียว
อืม เหมือนรถทั่วไปเนี่ยทุกๆปีเนี่ยเราจะต้องมีการต่อภาษีต่อพรบเมื่อเราเอารถคันนั้นเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุแน่นอนว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ 30,000
ใช่ครับ
แต่เราจะต้องไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักก่อน
ใช่
แล้วก็เอาเอกสารลงบันทึกประจำวันเนี่ยไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
พอไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับทำเรื่องรุ่นน้องที่รักษาพยาบาลเสร็จพี่ก็กลับมาเคลียร์ให้รุ่นน้องว่าคดีเป็นยังไงเขาก็นั่งรออยู่ทั้งคู่กรณีแล้วก็ประกันพอไปถึงใช่ไหมครับพี่ก็เข้าไปเลยก็จะกลับบ้านแล้วตอนนั้นตี
ครับ อืม
3ตี 4นะครับจะเช้าแล้วคือเรื่องมันยืดยาวมากนะครับเขาก็นั่งรออยู่แต่เขาบันทึกประจำวันนะครับพี่ก็ได้กลับบ้านไปถึงเวลานั้นจริงๆก็เขาบอกว่าไม่มีคู่กรณีก็คือรุ่นน้องพี่
ครับ อืม ที่อยู่โรงพยาบาล
ใช่
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพี่เปรมบอกว่าพี่เปรมไปโรงพักเพื่อจะลงบันทึกประจำวันเพื่อจะเอาไอ้บันทึกประจำวันเนี่ยไปเบิกค่ารักษาให้กับน้องคนที่ไปชน
ครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้น้องเขาอยู่โรงพยาบาลทางคู่กรณีก็เลยมาโรงพักแล้วก็ทางประกันของฝ่ายคู่กรณีก็มาโรงพักเหมือนกัน แล้วทีนี้ทางตำรวจใช่ไหมที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีคู่กรณีลงบันทึกประจำวันไม่ได้
ครับ ใช่แล้วคราวนี้พี่ก็มันไม่ใช่อะครับเพราะเขายอมรับผิดแล้วเพราะว่าถ้าผ่านวันนี้ไปเราไม่มีหลักฐานเลย
ครับ ครับ
คดีอาจจะพลิกก็ได้พี่ก็เลยบอกเดินไปหาน้องนายร้อยนะครับที่ยอมรับผิดก็พอพี่เดินไปว่าน้องเบิร์น้องยอมรับผิดแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงบันทึกประจำวันไม่ได้ปุ๊บตำรวจร้อยเวรใช่ไหมครับเขาเรียกร้อยเวรก็ตวาดพี่เลย
เออ อ่า ครับ อ่า
เอ้าแล้วคู่กรณีไม่อยู่พี่ถูกด่าเลยจากที่พี่ถูกอยู่ตลอดพี่ก็โกรธเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเขาอ้อนวอนพี่พี่ก็เอ็นดูเพราะว่าเขาเมาถ้าพี่เอาเรื่องนั้นก็คือเป่าติดอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่
เหม็นเหล้าอะไรทุกคนรู้ตำรวจสองนายที่มาก็รู้
เออ
ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยซ้ำก็เขาไม่พูดอะไรเลย
ครับ
นั่งก้มหน้าพี่ก็โดนด่าตกลงก็เขารีบรวบยอดเลย
อืม ครับ
เราไม่มีประสบการณ์แบบนี้ก็คือว่าแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวค่อยนัดมา
อืม อืม
แล้วพี่ก็เดินไปคุยกับประกันว่าเอาแล้วยอมรับผิดแล้วทำไมถึงบันทึกไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวค่อยนัดค่อยนัดกลับบ้านแต่ว่าก็รู้สึกว่าทำไมกูไม่อัดคลิปวะ
เออ
ทำไมไม่ทำแบบน้องยอมรับใช่ไหมเพราะว่าเราเชื่อใจเขาไงเขาเหมือนกับไหว้เราแล้วแบบว่าสงสารนะครับ
อืมเราก็สงสารเขา
กลับกลายมาเป็นว่าตกลงคดีไม่จบ
อ่าเป็นไงพี่
คราวนี้พี่ก็ไม่สบายใจแล้วพี่นอนไม่ค่อยหลับเลยอันนี้ความจริงไม่ใช่เรื่องของพี่ถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นรถพี่พี่ก็โทรไปหาประกันประกันก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเอากล้องวงจรปิดมาดูอะไรแบบนี้เดี๋ยวเขามาหากล้องมาพี่ก็นึกในใจเอ้าคราวนี้ถ้ากล้องวงจรปิดแล้วมันจะคดีพลิกไหมหรือว่าอะไรแบบนี้เราก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่า
เออ ครับ อืม อืม ครับเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ใช่ใช่ก็โทร ให้รุ่นน้องโทรไปหาคู่กรณีด้วยเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับผิดแต่ว่าเดี๋ยวมาสรุปคดีอีกทีนะเอ้า
ครับ อืม
มันก็มีสิทธิ์จ้ะ
โอ้โห มีโอกาสที่จะพลิกได้
ใช่
เออ
เราก็ไป คุยกับประกันเขาใช่ไหมครับ
ครับ
ประกันเขาก็ว่าได้ภาพมาแล้ว
อืม
พี่ก็ไปขอดูเลย
อืม
เขาว่าฝ่ายเขาผิดเต็มๆก็คือรถเขาขับ รถพี่ขับตรงๆอยู่เขาจอดอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเขาออกมาเลยชนกระเด็นเลยดีนะที่คนไม่เป็นไรกระเด็นแบบกระเด็นไปไกลมาก
รถเรา ครับ อ๋อ เหมือนเป็นการจะปาดก็ไม่เชิงเนี่ยเป็นการกระแทก
ออกรถครับออกรถแล้วก็หักแบบนี้เลย
อ่า
หน้าร้านเหล้าแล้วก็ ผิดเต็มๆมันไม่มีที่จะอะไรได้
อืม
เขาก็ยอมชดใช้ให้หลังจากนั้นก็คือเป็นวันที่นัดไปเคลียร์คดีที่โรงพักใช่ไหมครับนัดวันละแต่ว่าเวลาห่างมากประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่า กี่วันได้พี่โอ้โหโคตรนาน
พี่คิดว่าน่าจะคิดเองนะให้แอลกอฮอล์หายหรือว่าไงไม่รู้
<chuckles> เออ
พี่ก็ไม่มีความรู้ถูกไหม
เออ
แต่ว่าเราก็คิดแบบนั้น
ครับ
ก็พอมาเจออีกวันหนึ่งได้คุยได้สืบแล้วเป็นตำรวจนายร้อยที่มาฝึกงานกำลังจะไปเป็นนายร้อย
อ๋อที่โรงพักแห่งนั้น
ใช่
โอ้โหอะไรมันจะโลกกลมขนาดนี้วะ
พอไปถึงโรงพักใช่ไหมเขานั่งกอดอกแบบนี้เลย
ครับ เออก็ยืดเลย
วันนั้นก็สวัสดีพี่กับแม่พี่ก็ไม่สวัสดีนะ
เออ
ก็คือหนังคนละม้วนกันเลย
เออ
นั่งกอดอกแล้วก็เดินเข้าเดินออกห้องตำรวจนะครับก็ทำให้รู้เลยว่าทำไมไม่อัดคลิปคือเขาเป็นคนละคนกันเลย
อืม
ก็ได้ไปสรุปคดีเสร็จปุ๊บมีกล้องวงจรปิดเขาผิดคราวนี้รุ่นน้องพี่ก็ไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับก็ว่าจะไปขอค่าทำขวัญหน่อย
ใช่ ครับ อ่า อืม
เขาก็คนละคนเลยครับแบบว่าคุยกับประกันแล้วกันนะครับผมให้ประกันคุยอะไรแบบนี้
อืม
ก็หลีกครับก็คือว่าคนละคนเลยครับกับวันที่เกิดเหตุเขาก็พอเสร็จเขาเดินเข้าไปทำงานในโรงพักต่อ
ครับ อืม
ครับก็สรุปประกันชดใช้ให้อันนี้เคสแรกนะครับสอนให้รู้ว่าเราควรถ่ายคลิปแล้วใช่ไหมครับหนึ่งในการเกิดอุบัติเหตุต้องถ่ายไปเป็นหลักฐานเลยเราเชื่อคำพูดใครไม่ได้เลย
อืม
เรื่องแรกเรื่องที่สองเรื่องพรบนะเราก็ได้รู้ว่าทุกคันมีพรบ
ครับ ครับ
ต่อให้คู่กรณีเราก็ใช้พรบเราได้นะครับต้องแจ้งความก่อนคราวนี้เรื่องก็จบแล้วตรงนี้คราวนี้เป็นเรื่องของพี่ที่ต้องไปเอารถไปซ่อมอะไรแบบนี้ครับเพราะรุ่นน้องพี่เจ็บแต่เขาหายแล้วเขาหายเขาก็ไปประกันได้ค่าชดเชยเอามือถืออีกเรื่องนะครับมือถือเขาแตกมือถือเขาพังประกันก็ออกบิลซื้อให้ใหม่
อืม ครับ อ่า ซื้อให้ใหม่เลย
ตามบิลนั้น
อ๋อ
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียเวลาอะไรให้พี่ก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าหลายบาทอยู่พี่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งครับเพราะว่าเป็นส่วนของเขาคราวนี้ส่วนของรถพี่แล้วส่วนรถพี่ก็เขาก็โทรมานัดประกันว่าเดี๋ยวจะให้ซ่อมรถพี่แต่ต้องไปที่ประกันก่อนอะไรประมาณนี้ครับก็ไปที่ประกันพี่ถึงประกันโทรหาเขาเขาไม่รับสายเลย
อ้าวทำไมพี่ อืม
ก็โทรไปเป็น10-20 สายเลยเขาอ้างว่าเขาหลับครับ
โอ้โห
แต่ว่าตอนที่มาซ่อมรถตัวเองไปโรงพักเช้าเหมือนกันไม่หลับ
อืม
ก็พี่ก็เสียใจครับก็ได้ส่งข้อความไปหาเขาว่าพี่เสียใจที่สุดคือพี่พาแม่มาเกี่ยวด้วย
อืม
แม่พี่ต้องไปงานศพ 11 โมงแล้ววันนั้นมัน 10 โมง
ครับ
ต้องมา ทำให้ทุกอย่างไม่นึกถึงแม่พี่บ้างพอเป็นเรื่องของรถพี่นี้
อืม
น้องไม่สนใจเลยพี่ก็เสียใจครับก็รุ่งเช้าพี่ก็ไปเคลียร์คนเดียวเสร็จเลยโดยที่บอกเขาว่าบอกประกันว่าเขาไม่ตื่นอะไรแบบนี้ประกันก็ช่วย
อืม ครับ อืม
ความจริงต้องพาเขาไปด้วยเพราะเขาเป็นคนชน
ใช่
แล้วก็ที่ได้เรื่องจากประกันเพิ่มเติมในเป็นความรู้นะครับเรื่องแรกก็คือว่าเราสามารถเรียกร้องได้ว่าเราทำงานวันละเท่าไหร่เขาจะชดเชยพี่วันละ100
อืม
กว่าบาทแต่ว่าพี่สอนว่ายน้ำพี่ไม่มีรถพี่นั่งแก๊ปไปใช้รถยนต์บ้างก็เขาให้100 กว่าบาทใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ไปคุยกับเขาก็เรียกได้วันละ200ครับ
ครับ อืมอันนี้เขาเรียกว่าค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ
ใช่
สมมุติว่ารถเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เราไม่ได้ใช้รถเราสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากประกันได้วันละเท่าไหร่ก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าในแต่ละวันเราใช้รถมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนี่เราเรียกจากประกันได้ส่วนเรทได้เท่าไหร่นี่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประกันด้วย
อีกเรื่องหนึ่งอ๋อรถพี่ตอนไปซ่อมตรงนี้เราต้องไปนะฮะน้องๆก็คือเขาก็จะเปลี่ยนให้เท่าที่เขาเซฟได้ครับมีอยู่ชิ้นหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันรอยอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างนะเป็นรอยอยู่แล้วเพราะรถพี่นานแล้วแล้วจริงๆมันไม่มีรอยครับ
อ่า อ่า
เขาว่าน้องล้มฝั่งนี้อะไรนี้ตรงนี้มันไม่มีรอยพี่ก็มีอาการโมโหครับเพราะว่ารถเราไม่มีรอยจริงๆ
เราไม่เคยล้มมาก่อน
ไม่เคยล้มมาก่อนแต่เขาอ้างว่ารถนานแล้วแต่เป็นรอยถลอกแบบล้มนะฮะก็น่าจะเกิดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคราวนี้เราก็สามารถบอกเขาเลยว่าผมไม่ยอมนะครับตรงนี้
อืม อืม
ผมต้องเปลี่ยนเพราะ
ครับ
ผมไม่มีรอยผมก็ให้ดูรถรูปรถนะฮะ ก็เขาเปลี่ยนให้ทั้งคันเลย
คือต้องบอกว่ารถไม่ใช่คันนี้นะครับอันนี้เรามาจอดเพื่อเป็นพ็อปเฉยๆ
ใช่ครับ
จะเป็นรถอีกคันหนึ่งของพี่เปรมนะครับ
ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับถ้าเราไม่ผิดอย่าไปยอมนะครับ
อืม
รถเราไม่ได้มีรอยเขาต้องชดใช้ให้นะ
ใช่พี่
เราก็เป็นคนซื่อสัตย์ตรงไหนมีรอยเราก็บอกว่าไม่ต้อง
ผมว่าหลายๆสิ่งเลยที่พี่เปรมอธิบายเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากหนึ่งก็คือเรื่องของการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ
มีหลายเคสมากพี่เปรมที่ประมาณว่าคุยกันในที่เกิดเหตุเนี่ยคุยอีกแบบหนึ่ง แล้วก็นัดกันมาคุยทีหลังอีกวันหนึ่งหรือว่าอีก2วันข้างหน้าปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยกลับคำหรือไม่ก็หาพวกหาอะไรมาพูดคุยเพื่อให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายผิด
ครับ ใช่
อันนี้เจอพี่เปรมก็เจอ
ใช่
ผมเองก็เจอแล้วก็เรื่องที่2คือเรื่องการเบิกพรบนะครับรถทุกคันมีพรบเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราสามารถไปแจ้งความเพื่อเอาบันทึกประจำวันไปยื่นขอพรบได้ในการรักษาตัวเองนะครับส่วนที่3เรื่องของการให้คนอื่นยืมรถนะพี่เปรมนะว่าถ้าเราไม่สนิทจริงๆเราก็พอให้ยืมรถไปเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบเสียความรู้สึกแบบพี่เปรมผมว่า
ใช่วันนั้นพี่ก็คิดว่าพี่เป็นผู้ใหญ่ไงถ้าน้องออกไปโดนจับแน่นอนเพราะเขาตั้งด่านข้างหน้าก็พี่ก็นั่นแหละครับ
<laughs> ใช่
แล้วก็อุปกรณ์ในตัวเรามือถือเสีย iPad อะไรเสีย ตอนนั้นเราต้องตอนนั้นเลยนะลงบันทึกประจำวันแล้วก็บอกประกันตอนนั้นเลยว่าช่างให้ดูเลยว่ามือถือผมแตกนะอันนี้ผมแตกนะเขาก็จะจดตอนนั้นเลยถ้าผ่านจากตรงนั้นไปไม่ได้นะ
กรณีที่เราได้รับความเสียหายนะครับสมมุติว่าผมขี่ CB 650 ผมใส่หมวกใบละ 26,000 แล้วผมมีรองเท้ามีชุดมีทุกอย่างปรากฏว่ามีรถคันหนึงเนี่ยมาชนผมทำให้ผมเนี่ยได้รับบาดเจ็บรถพังหมวกพังอะไรเงี้ยอุปกรณ์แต่งกายของเรานะครับสามารถแจ้งประกันไปได้ประกันสามารถเบิกชดเชยให้เราได้สำคัญมากนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุพยายามเคลียร์ให้จบในที่เกิดเหตุนะครับถ้าเผลอแบบเคลียร์อีกวันหนึ่ง2 วัน 3 วันคดีอาจจะพลิกได้เราอาจจะเป็นคนที่ได้รับความเสียหายแทนโอเควันนี้ขอบคุณพี่เปรมมากเลยแบบไม่น่าเชื่อเลยว่ามานั่งคุยกันนิดเดียวนะครับได้สาระความรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยก็ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะได้ความรู้กลับไปด้วยเช่นกันถามพี่เปรมหน่อยมีช่องทางอะไรสามารถติดต่อพี่เปรมได้บ้าง
ครับ อ๋อ Facebook ครับ
Facebook ก็ได้นะชื่อว่าอะไรครับ
เปรมศักดิ์สารพกุลหรือว่าเพจครูเปรมสอนว่ายน้ำหาดใหญ่ครับ
เผื่อใครสาวๆที่ไหนอยากจะมาให้พี่เปรมนะครับสอนว่ายน้ำก็ได้แต่ให้พ้นช่วงโควิดก่อน
ครับ
<laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยววันต่อไปเราจะได้แบบหาประสบการณ์เจ๋งๆมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันจะได้เป็นประโยชน์แก่แต่หลายคนด้วยวันนี้ขอบคุณพี่เปรมมากเลยครับ
ครับผมครับ
โอ้โหเป็นเกียรติมากเราได้เจอกันน่าจะเป็นครั้งที่2แล้วนะ
ครับ
จากที่เราได้ไปออกทริปพี่จ๋ายกัน
ครับ
นะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปพี่จ๋ายนะครับอยู่มุมขวาหน้าจอไปดูกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ